จากที่ได้เห็นการผลิตน้ำแข็งหลอดนะคะ ตอนนี้พี่เขาก็พาแนนมาดูการผลิตน้ำแข็งอีกประเภทหนึ่งที่ใช้กันในอุตสาหกรรมเยอะนะคะ นั่นก็คือน้ำแข็งซองหรือว่าน้ำแข็งก้อนขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเข้ามาบริเวณที่ผลิตน้ำแข็งที่นี่นะคะ จะเป็นลานแบบโล่งๆกว้างๆอะค่ะ แล้วตรงพื้นนี้ก็จะมีเหมือนเป็นแผ่นไม้อะค่ะปิดอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ บริเวณที่ผลิตน้ำแข็งซองน้ำแข็งก้อนนี้ทำไมถึงมีลักษณะเป็นแบบนี้อะคะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เรียกว่าบ่อผลิตน้ำแข็ง
แล้วบ่ออยู่ตรงไหนคะพี่
อยู่ใต้ใต้พื้นที่เราเรายืนอยู่เนี่ยฮะ
ที่เราเราเปิดดูได้ไหมคะพี่เปิดดูได้
ได้ครับผมได้ครับ
ลักษณะของบ่อเนี่ยจะเป็นเหมือนบ่อที่มีความลึกอะค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเนี่ยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งน้ำนี่เป็นน้ำเย็นป่ะพี่
เย็นมากเลยฮะลองจับดูได้ฮะ
ซึ่งเย็น จับได้เหรอคะ
ได้ฮะ
โอ้ โอ้ วินาทีเดียวก็รู้สึกเลยว่าแบบมันความเย็นมันพุ่งวีดขึ้นมาเลยอะค่ะ
ในส่วนของการผลิตน้ำแข็งซองนี้นะคะ ที่นี่จะมีบ่อผลิตน้ำแข็งมากถึง สองพัน บ่อ ที่โครงสร้างรอบๆนั้นจะเป็นท่อแอมโมเนีย เพื่อเป็นตัวช่วยเพิ่มความเย็นให้กับน้ำเกลือที่อยู่ภายในบ่อแช่ซองน้ำแข็ง โดยน้ำเกลือนี้นะคะ จะมีอุณหภูมิติดลบแบบเย็นเยือกเลยทีเดียวค่ะ
เราจะใช้อะไรในการแช่น้ำแข็งอะคะพี่
ก็ใช้ซองในการแช่
อันนั้นหรือเปล่าคะ
ครับผม
ซึ่งซองนี้นะคะจะมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร แล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ภายในหนึ่งกลุ่มซองขนาดใหญ่นี้นะคะ จะสามารถผลิตน้ำแข็งได้มากถึง สิบ ซอง ซึ่งก็ต้องเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็นำเอาลงไปแช่ในบ่อผลิตน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิติดลบนี้ค่ะ
พอค่อยๆหย่อนลงไปเนี่ย คือน้ำที่มันมีความเย็นอยู่เนี่ย ก็จะมีเหมือนไออะค่ะ ไอเย็นเนี่ยพุ่งขึ้นมา
โดยขั้นตอนการทำน้ำแข็งซองนี้นะคะ เจ้าท่อแอมโมเนียนั้นจะเป็นตัวสร้างความเย็นให้กับน้ำเกลือในบ่อ ผลิตน้ำแข็งเย็นตัวติดลบ เก้า องศาเซลเซียส โดยจะต้องใช้เวลานานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ กว่าที่น้ำจะแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งซองขนาดใหญ่ได้ค่ะ
คือพี่เขาพามาดูล็อกที่ สิบหก นะคะ คือตอนนี้เห็นว่าเป็นน้ำแข็ง เป็นรูปร่างของน้ำแข็งแล้วค่ะ เขาจะแข็งได้ขนาดนี้ค่ะพี่ อยู่ได้สองวัน
ครับผม
ถึงจะเป็นแบบนี้ได้ต้องอุณหภูมิสักเท่าไหร่อะคะ
ครับ สูงสุดก็ลบสิบสอง
ลบสิบสององศา
ครับผม เมื่อมีลูกค้าต้องการหรือสั่งน้ำแข็งมาเราก็จะมาเปิด
ค่ะ ค่ะ
ฝาบ่อแล้วก็ยกน้ำแข็งซองเนี่ยเอาไปจุ่มที่บ่อจุ่ม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เทไป ที่ลานผลิต
วิธีการก็จะคล้ายๆกับเวลาเราใช้น้ำแข็งกินอยู่ที่บ้านนะคะ ใส่ขันใส่แก้ว ถ้าอยากให้ขันให้อยากให้แก้วออกจากน้ำแข็งนะคะ ก็จะนำเอามาแช่น้ำปกติอะค่ะ เพื่อให้เขาร่อนออกมาก่อน และตอนนี้นะคะน้ำแข็งที่ใช้เวลานานกว่า สอง วันในการแช่ตัวให้แข็งนั้นก็กลายมาเป็นน้ำแข็งก้อนขนาดใหญ่แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันหนึ่งที่นี่ผลิตได้สักกี่ซอง
ก็ สองพัน ซองต่อหนึ่งวัน
เขาเอาไปใช้ทำอะไรกัน
เอ่อเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก อย่างเช่นไปแช่กุ้ง แช่หมึก แช่ปลา
ค่ะ
น้ำแข็งหลอดนี้จะถูกนำมาเก็บเอาไว้ในห้องเก็บน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิลบสิบห้าองศาเซลเซียส ก่อนที่จะถูกส่งไปตามร้านค้าปลีก หรือร้านอาหารต่างๆ ส่วนน้ำแข็งซองก้อนใหญ่ๆนั้นนะคะ จะผลิตออกมาแล้วส่งขายแบบวันต่อวัน โดยส่วนหนึ่งนั้นนะคะ จะถูกโม่ส่งไปให้กับลูกค้า และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็จะส่งต่อแบบซองก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะมีเป้าหมายหลักคือตลาดขายอาหารทะเลอย่างที่นี่ค่ะ
และที่นี่นะคะก็คือตลาดทะเลไทยค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าบรรยากาศด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นการนำน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ น้ำแข็งซองค่ะมาโม่นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วน้ำแข็งที่นี่ครับเราเราจะรับจากโรงผลิตมาเป็นก้อนนะเป็นซองเลยเนี่ยแล้วก็เราจะมาโม่เพื่อกระจายส่งตามแม่ค้าต่างๆที่ซื้อปลาไปนะครับ
ค่ะ
วันวันหนึ่งนั้นนะคะ แค่เฉพาะตลาดทะเลไทยแห่งนี้ต้องใช้น้ำแข็งบดเช่นนี้มากถึง เจ็ดสิบห้า ตัน ก็เพราะด้วยอาหารทะเลอย่างกุ้งหอยปูปลานั้นจะต้องถูกแช่ให้สดอยู่ตลอดเวลาค่ะ พี่เขาก็ยังบอกอีกนะคะว่านอกจากนั้นแล้วน้ำแข็งโม่เหล่านี้ก็จะถูกส่งไปให้กับเรือประมงทั้งเล็กใหญ่ เพื่อเอาไว้แช่ดองปลาใต้ท้องเรือ ในขณะที่ออกเรือไปหาปลาอยู่กลางทะเลนั่นเองค่ะ นี่ก็คือที่มาของน้ำแข็งที่ให้เราได้กินได้ใช้กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะพาไปดูน้ำแข็งอีกแบบนึงค่ะ ที่ไม่สามารถกินได้ แต่เป็นน้ำแข็งที่เย็นที่สุด และก็ยังมีประโยชน์ในวงการแช่แข็งอีกหลากหลายรูปแบบ นั่นก็คือน้ำแข็งแห้งค่ะ
ที่นี่คือบริษัทซิสโก้ค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานน้ำแข็งแห้งนะคะ เข้ามาที่นี่ก็จะเห็นว่ามีรถบรรทุกขนาดใหญ่มากเลยนะคะ จอดต้อนรับเราอยู่ แล้วข้างๆรถเนี่ยก็จะเขียนเอาไว้ว่าน้ำแข็งแห้งลบเจ็ดสิบเก้าองศาเซลเซียสค่ะ โหพอเข้ามาภายในตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรทุกน้ำแข็งแห้งมานี้นะคะ คือภายในนี้อัดแน่นไปด้วยน้ำแข็งแห้งค่ะ ที่มองดูแล้วนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเป็นแบบเหมือนอิฐก้อนขนาดใหญ่อะค่ะ คือเรียงอยู่เยอะมาก แล้วภายในนี้ก็คือจะแบบเป็นบรรยากาศที่เย็นมาก มีควันนะคะ รายล้อมตัวเต็มไปหมดเลย นี่คือแบบ อันนี้คือน้ำแข็งแห้งเยอะขนาดไหนคะในรถคันนี้ถ้าบรรทุกเต็มคัน
ประมาณ ยี่สิบเก้า ตันครับ
ยี่สิบเก้า ตัน
ครับ
จะสังเกตเห็นว่าตัวกองน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งแห้งเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงตรงนี้ค่ะ แต่ว่าควันเนี่ยก็คือจะพวยพุ่งออกไปแบบด้านนอกเนี่ยเยอะมากเลยค่ะพี่
ใช่ ก็คือน้ำแข็งมันละลายครับ หรือจะเรียกว่าระเหิด เพราะจากของแข็งมันกลายเป็น เอ่อ ก๊าซครับ
ถ้าเปรียบเป็นน้ำแข็งปกติก็เหมือนเป็นการ
ละลาย
ละลายนั่นเอง
เอ่อ ถ้าวางแช่นานๆเนี่ยมันจะเกิดความเย็นที่มือ
น้ำแข็งแห้งเนี่ยค่ะพี่บอกว่าสามารถเอามือสัมผัสได้แต่อย่าวางลงไปเหมือนไหม้อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะเย็นจัดนะฮะใช่
อุ้ย
<chuckles>
ถ้าเป็นปกติเวลาเราโดนความร้อนมันก็จะแบบรู้สึกได้เลยว่าไหม้แล้วก็ร้อนแต่พอวางไปบนน้ำแข็งที่แบบเย็นจัดอย่างเงี้ยสองวินาทีก็จะแบบเย็นจี๊ดอะค่ะเข้าไปตรงเนื้อนี่แล้วก็แดงเลย ถ้าเรามือสัมผัสไปอะตรงผิวน้ำแข็งเขาจะแบบเหมือนมีปุยขาวๆค่ะ
คือหิมะครับ สโนว์ เพราะว่าน้ำแข็งแห้งมันเย็นจัดครับ ลบเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
เวลามันโดนความชื้นภายนอกเนี่ย มันจะก่อให้เกิดไอ้พวกเนี่ยครับ
ค่ะ
ผงน้ำแข็งเป็นสโนว์หิมะเนี่ยครับ
อ๋อนี่ค่ะ แล้วพอเราแบบเอามือสัมผัสอะค่ะไปบนก้อนน้ำแข็งผิวด้านนอกค่ะคือจะเห็นว่าเป็นแบบสโนว์อะค่ะคือเป็นปุยๆน้ำแข็งแบบนี้ติดมือออกมาเลย
ที่น้ำแข็งแห้งนั้นมีอุณหภูมิติดลบได้ถึงลบเจ็ดสิบเก้าองศาเซลเซียสนั้นนะคะ ก็เนื่องมาจากว่าน้ำแข็งแห้งไม่ได้เกิดจากการใช้น้ำแช่กับความเย็น และเกิดเป็นน้ำแข็งค่ะ แต่มันจะเกิดจากการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยถูกนำมาเพิ่มความดัน และก็ลดอุณหภูมิลง เพื่อให้กลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหลวหลังจากนั้นนะคะก็นำมาทำให้แห้งจนได้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหลวแห้งและก็บริสุทธิ์ไม่มีน้ำปะปนค่ะนำมาอัดผ่านบล็อกทรงสี่เหลี่ยมก็จะได้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แข็งหรือที่เราเรียกกันว่าน้ำแข็งแห้งนี่แหละค่ะ
จะสังเกตเห็นนะคะว่าในทุกๆขั้นตอนค่ะที่พี่ๆเขาต้องทำงานแล้วก็จะต้องสัมผัสจับโดนตัวของน้ำแข็งแห้งนี้นะคะพี่ๆเขาจะไม่ได้จับโดยตรงนะคะแต่จะมีการสวมถุงมือยางค่ะกันทุกคนเพราะว่าถุงมือยางนี้นะคะจะเป็นตัวป้องกันความเย็นมากนะคะของน้ำแข็งแห้งเนี่ยค่ะไม่ให้สัมผัสโดนผิวให้เกิดการไหม้ได้ค่ะ
โดยการแปรรูปน้ำแข็งแห้งนี้นะคะ จะทำการตัดน้ำแข็งจากก้อนขนาดใหญ่ ยี่สิบ กิโลกรัม ให้มีขนาดเล็กลงมา เพื่อความสะดวกในการนำไปใช้งาน ซึ่งก็มีขนาดตั้งแต่ สิบ ห้า หนึ่ง และครึ่งกิโลกรัมค่ะ ส่วนขนาดที่นิยมนำไปใช้งานมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือขนาด หนึ่ง กิโลกรัม
ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ไซส์ หกคูณหก นิ้วหนา หนึ่ง นิ้วเนี่ยแหละครับ ไซส์ปกติ
ค่ะ
โดยคุณสมบัติของน้ำแข็งแห้งนี้จะแตกต่างจากน้ำแข็งปกติทั่วไปอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งถ้าเราลองนำเอาน้ำแข็งทั้งสองชนิดขนาดเท่ากันมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำแข็งปกติจะมีการละลายเป็นน้ำเปียกชุ่ม ส่วนน้ำแข็งแห้งนี้นะคะ ก็จะมีการระเหิดออกมาเป็นไอ โดยจะไม่มีน้ำเกิดขึ้นสักนิดเลยล่ะค่ะส่วนระยะเวลาในการละลายของน้ำแข็งนั้น น้ำแข็งแห้งจะใช้เวลาในการละลายหมดก้อนได้ช้ากว่าน้ำแข็งปกติที่ทิ้งไว้ในเวลาเท่ากัน ก็จะละลายเหลือเพียงก้อนนิดเดียวเองค่ะ
กลุ่มไหนบ้างหรือว่าธุรกิจแบบไหนที่เขาต้องใช้น้ำแข็งแห้งอะคะพี่
ห้องเย็น ไอศกรีม
ค่ะ
อาหารแช่แข็งจะเป็นกลุ่มหลักๆ น้ำแข็งแห้งเนี่ยจะใช้ในการรักษาความเย็นให้ความเย็นนะครับเป็นการให้ความเย็นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นอกจากประโยชน์ในการแช่แข็งแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าน้ำแข็งแห้งนั้นยังเข้าไปเกี่ยวข้องในด้านการเป็นปัจจัยสำคัญของสิ่งแวดล้อม กับการช่วยให้เกิดปรากฏการณ์ฝนหลวง หรือแม้แต่นำไปใช้ล้างเครื่องยนต์ที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมันเปรอะเปื้อน และนำไปทำเป็นหมอกควันนะคะ เพื่อสร้างความโรแมนติกในงานแต่งงาน หรืองานแสดงคอนเสิร์ตต่างๆนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกลับกลายเป็นน้ำแข็งตัวช่วยมนุษย์หลากหลายวงการเลยทีเดียวค่ะ ช่วงหน้าแนนจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้ำแข็งอีกกลุ่มนึงค่ะ ซึ่งกินไม่ได้แต่จัดเต็มความสุขให้กับมนุษย์แบบเพลิดเพลินกาย เพลิดเพลินใจ ห้ามพลาดค่ะ